หวัดดียามเช้าๆนะครับ ของเช้าวันอาทิตย์ที่ 9 ของเดือนพฤศจิกายน 2568 นะครับ ที่หลังบ้านสวนไผ่บุญถาวร ตอนนี้ผมยืนอยู่สวนหลังบ้านนะครับ เข้ามาหดสวน เพราะว่าผมชำตอไผ่ไว้นะครับ ผมต้องมาหด ผมเพิ่งชำได้บ่โดน พอฝนหยุดปุ๊บผมก็ต้องสิหดนะครับ มันก็เริ่มแตกขึ้นมาให้ผมแล้วครับ เป็นบางตอ เห็นบ่ครับ เป็นบางตอ ผมคิดว่ามันก็เริ่มจะ ฮากจะเริ่มเดินแล้วล่ะ ผมคิดว่า รอบแรกๆนั่นนะครับ ที่ผมเอามาชำรอบแรกนะ นี่คือแนวทางความง่ายนะครับ ของคนบ้าปลูกป่า คนบ้าปลูกต้นไม้ เจ้าของสวนไผ่บุญถาวรนะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่สวนหลังบ้านนะครับ ผมเข้ามาหดสวน หลังจากที่ผมถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอแล้ว ผมก็จะเข้าไปทำภารกิจของผมอยู่ที่ AB Coffee Cafe เป็นขั้นตอนต่อไปนะครับ <coughs> เป็นหยังผมถึงว่าง่ายนะครับ ตั้งแต่เริ่มแรกๆผมสร้างนี่มันก็บ่ได้ง่ายนะครับ ยาก ยากเลยล่ะครับ ยาก แต่ว่าผมนั่นใจผมมักทางด้านนี้นะครับ ประสบการณ์ชีวิตผมเคยไปเป็นทหารนั่นแหละครับ ไปเป็นทหารรักษาพระองค์ ผมได้ไปเห็นอยู่ในวังนะครับ พระราชวังสวนจิตรลดารโหฐานนั่นนะครับ <coughs> ผมเห็นมีเบิดทุกอย่างนะครับ แล้วผมก็ติดตามแนวทางพระราชดำริของในหลวง ร.9 มาตลอด เรื่องโครงการเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ผมก็ใจมักมาตลอด แต่เพียงแต่ว่าบ่ทันมีจังหวะเฮ็ดง่ายนะครับ จนกว่าผมกลับมาอยู่บ้านนี่ล่ะ ผมถึงมีเวลามีโอกาสได้เฮ็ด เพราะว่าการใช้ชีวิตของแต่ละ ของคนเฮานี่มันบ่ได้ง่าย มันบ่ได้สบายเป็นไปตามที่เฮาคิดที่เฮาฝันไว้เบิดหั้นนะครับ ช่วงนั้นยิ่งคิดบ่ทันได้เลย ยังค้นหาตัวเองบ่ทันได้พ้อเลย ยิ่งไปกันใหญ่นะครับ คน ผมเชื่อจั่งซั้น จนกว่าจะค้นหาตัวเองพ้อนั่นล่ะครับ ถึงตัดสินใจออกมาเฮ็ด เพราะมันเป็นแบบนี้แล้วครับบัดนี้ตอไผ่ที่ผมเอามาชำนี่เห็นบ่ครับ ผมก็เอาออกมาจากในสวนนั่นแหละครับหน่อมันผมก็ได้ตัดไปขายแล้วนะครับ ได้กินก็ได้กินแล้วนะครับ หน่อไผ่พวกนี้แหละครับบัดนี้ตอมันนะครับตอมันหลายมันขึ้นหลาย <coughs> ผมก็ได้ขุดออกมาชำให้ญาติพี่น้องให้เพื่อนบ้าน เป็นขั้นตอนต่อไป นี่แหละครับ มันก็จะง่ายไปเรื่อยๆง่ายไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็เลยคิดว่า ถ้าผู้ใดตัดสินใจออกมาเฮ็ดในรูปแบบนี้ได้นะครับ บ่ต้องเฮ็ดหลายก็ได้นะครับในการ เอาตามความสามารถเจ้าของเฮ็ดได้ก็คือเนื้อที่สักงานหนึ่งคือผมว่าล่ะจะเหมาะแรงของผมนี่มันแค่ กว้าง12เมตรยาว10เมตรนะครับ พื้นที่แค่นี้สามารถมีทรัพยากรไว้รองรับชีวิตทั้งกินทั้ง สร้างบ้านที่อยู่อาศัยได้บ้านเป็นหลังนะครับ ดูแลครอบครัว แล้วก็ญาติพี่น้องได้บักหลายคน ผมถือว่ามันสุดยอดครับ ถ้าเนื้อที่งานหนึ่งนี่โอ้สุดยอด นี่เห็นบ่ครับไผ่เลี้ยงน้องหรือไผ่เลี้ยงสีทอง ต้นมันยังหลายอยู่เห็นบ่ครับ นี่เข้าปีที่4ผมตัดหน่อไปหลายนะครับต้นผมก็ตัดออกไปหลายเห็นบ่ครับ ต้นผมก็ตัดออกไปหลาย นี่เดี๋ยวผมก็เอาออกไปเอาไปเฮ็ดต้นพันธุ์นะครับ จะเอาไปเฮ็ดต้นพันธุ์อยู่นี่2ต้น จะจงไว้3ต้นนะครับอีก แก่ๆนี่ก็จะตัดออกไปเฮ็ดข้างบักถั่วบักแตงนะครับที่ผมกำลังจะเฮ็ดสวนนี่ล่ะ นี่แหละครับคือประโยชน์ของมัน ไม้ไผ่ข้างบักถั่วนี่เราก็บ่ต้องไปหาซื้อเขานะครับเราก็ตัดเอาอยู่ในสวนเจ้าของนี่ล่ะ ตอไผ่สิเอาไปชำมีลูกค้าสั่งเราก็เอาขุดออกจากสวนเจ้าของนี่แหละครับเขาสั่งผมไว้เลยเดี๋ยวนี้ <laughs> บ่แม่นว่าผมเฮ็ดไปเรื่อยๆเดะ <laughs> มันมีลูกค้าสั่งผมไว้แล้วนะครับ ให้รากมันเดินดีๆมันติดดีๆเนี่ยผมก็สิทำการส่งให้เขานะครับ ตอนนี้ผมกำลังเริ่มชำ มันก็จะเป็นแบบนี้แหละครับเป็นป่าผสมกับป่าไผ่ เว้าง่ายๆซะว่าผมจินตนาการเอาป่าจริงๆนะครับป่า ธรรมชาติจริงๆนั่นลงมาไว้ในพื้นที่ผม ผมอยากได้อิหยังผมก็จะหาเข้ามานะครับบักยางเครือนี่เห็นบ่ครับ บักยางเครือผมก็ปลูกใส่จั่งซี้เลย มันก็พันขึ้นต้นไอ้ ลำไยผมนี่ มันก็จะพันขึ้นไปนี่แหล้วครับขึ้นไปหาปลายไม้อยู่เทิงนี่ล่ะอยู่กอไผ่ กิมซุงนั่นเครือหนึ่งเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่ง อันนี้เป็นมะฮอกกานีเห็นบ่ครับ งามเลยครับ อันนี้เป็นบักทุเรียน <laughs> อยู่นำกันไปเลย นี่เป็นยางพารา อันนี้เป็นยางนา อันนี้ก็เป็นยางพาราครับนี่ ผมบ่กรีดมานี่2 ปีแล้ว เพราะว่ามันบ่ได้หลายปานใดนะครับ ผมก็เลยบ่กรีด ผมเลยมาเฮ็ดแบบนี้ ผมเอามันมือเสือ เอามันข้าวก่ำ เอาเสาวรสมาปลูกใส่ มันก็พันขึ้นจั่งซี้เลย ง่ายครับ ง่าย ผมคิดว่ามันง่ายนะ ผมถึงมาเฮ็ด นี่ครับนี่ เห็นบ่ <coughs> บักยางอยู่นี่เครือหนึ่ง เหง้ามันอยู่นี่ มันก็พันขึ้นนี่เลยครับนี่ พันขึ้นกอไผ่กิมซุงผม พันขึ้นมาจั่งซี้เลยนะ เนี่ยเห็นบ่ครับ ฮังมดแดงมาอยู่ ผมก็บ่ได้หามาอีก ฮังมดแดงนี่ มันก็มาจั่งซี้เลยนี่ ผมคิดว่ามันจะพันขึ้นนี่แหละนี่ พันขึ้นนำง่าไม้ง่านี่แหละ เดี๋ยวมันจะไปของมันเองนะครับ มันง่ายครับ มื้อข้างหน้า ผมคิดว่า ห้วย บักยางอยู่หลังบ้านผมสิหลายเติบอยู่ ผมคิดว่า <laughs> สองเครือนี่ บ่ต้องออกไปหากินข้างนอกเลยนะครับ คือผมเข้าใจว่ามันง่ายนะครับ ผมวางแผน ออกแบบวางแผน ผมแนมเห็นจั่งซั้นนะครับ มันจะเป็นคือป่าจริงๆ นั่นนะครับ หลังบ้านผมนี่ แต่เพียงแต่ว่ามันเป็นป่าที่ผมออกแบบนั่นนะครับ มันจะบ่คือป่าทั่วๆ ไป ป่าทั่วๆ ไปมันจะบ่เป็นแบบนี้นะครับ ไอ้นี่เพราะว่าผมวางแผนนี่ทางย่างผมเห็นบ่ ผมเฮ็ดไว้เป็นทาง <coughs> พอได้ย่าง ย่างเลาะสวนนั่นล่ะครับนี่ ไปนี่ ก็อ้อม อ้อม อ้อมไปหาไอ้ตอไผ่ที่ผมชำ ก็ทะลุออกไปหาคอกงัว <coughs> คือผมวางแผนไว้จั่งซี้นะครับ ต่อไปในอนาคตนี่บ่แน่ ไผ่กอนี่อาจจะเอาออก เพราะว่าผมสิเอาไผ่ซางม่อนมาลงหั่น ก็ปล่อยมันไปเรื่อยๆ นะครับ ถึงเวลาอันเหมาะสมมันก็จั่งเอาออกนะครับ บ่เอาออกก็ปล่อยไปจั่งซี้ล่ะ มันก็ได้กินหน่อไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ครับนี่ ตั้งแต่ผมสร้างสวนทีแรก เข้า 11 ปีแล้วครับ ไผ่กอนี่ กอบักใหญ่เด้ครับ มาแต่พู้น นี่แหละครับ ผมถึงว่ามันง่าย มันจะแตกต่างจากการเฮ็ดพืชเชิงเดี่ยวเด้ครับ คือจั่งปลูกมันสำปะหลังนี่บ่แม่นเด้ครับ ต้องไปไถซุปีแม่นบ่ครับ ไปไถซุปีแล้วก็ไปปลูกซุปี ไอ้นี่บ่แม่นว่าผมเว้าไปพาดพิงคนเฮ็ดมันสำปะหลังเด้อครับเด้อ ผมเว้าเปรียบเปรยนะครับ ผมอยากให้แนมเห็น แม่นเฮาเฮ็ดไร่มันสำปะหลังอยู่ เฮาก็เฮ็ดไปนะครับ แต่ว่าจัดสรรปันส่วนที่ดินจักเศษเสี้ยวหนึ่งน่ะนะครับ ออกมาเฮ็ดนี่บ่ได้หมายความว่าให้เฮ็ดเบิดนะครับ เฮ็ดแค่พอเฮาดูแลได้นะสักงานหนึ่งจั่งซี้หรือสักส่ำของผมนี่ก็ได้จั่งซี้นะครับ ไอ้ส่วนที่มันเหลือสิเฮ็ดมันสำปะหลังอยู่ก็เฮ็ดไปนั่นนะครับ ส่วนที่เอามาเฮ็ดจั่งซี้ก็มาเฮ็ด ผมคิดว่ามันจะง่ายขึ้นนะครับ มันจะง่ายขึ้นบักหลายเลย ลองเอาไปคิดไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อ ก็ขอขอบบุญขอบคุณทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ แล้วก็แฟนคลับที่ติดตามผมด้วยดีเสมอมานะครับ ถ้าหากผู้ใดสนใจตอพันธุ์ไผ่ ก็ติดต่อสอบถามมาได้เด้อครับเด้อ ผมขายบ่แพงหรอกครับ ผมขายตอละ35บาท ผมบอกตรงๆสิล่ะ พอผมซื้อมาผมก็ซื้อ35บาท ผมก็ยังขายอยู่ในราคาเก่า35บาทคือเก่า นะครับ <coughs> หำมันห้อยอยู่ตามหมู่นี่ บักหมากผมก็ ดกเด้อครับบักหมาก นี่แหละครับ สวนน้อยๆนะครับพอได้ เก็บอยู่เก็บกิน เมื่อวานนี้ผมจักมันเม็ดอิหยังผมสั่งซื้อมาผมลืมแล้วผมจำบ่ได้ จักมันเม็ดดอกไม้หรือเม็ดหอมหรือเม็ดอิหยังหยังวะ ฝากติดตามได้เด้อครับเด้อว่ามันสิขึ้นมาเป็นอิหยัง <laughs> แม้กระทั่งตัวผมเองผมยังจำบ่ได้ สมองโอ้ย แต่ว่าผมเชื่อว่าจั่งใดมันต้องรู้นะครับเพราะว่าผมหว่านลงไปแล้วคันมันขึ้นนั่น คันเม็ดมันดีนะ <laughs> อิหยังก็สร้างมันขึ้นมาก็เอาไอ้นั่นล่ะ ผมบ่ไปซีเรียสหรอก <laughs> ผมมักของผมจั่งซี้อยู่แล้วนะ นี่ครับเดี๋ยวผมก็จะลงบักถั่วแหน่ บักถั่วบักหยังนี่แหละผักนางอาหญ้านี่แหละครับ พอได้เก็บอยู่เก็บกิน นะครับ ญาติพี่น้องผู้ใดอยากก็เข้ามาเก็บกินนะครับ มันจะง่ายผมว่านี่ผมจะเฮ็ดทางเข้ามานี่ ผมวางแผนไว้แล้วผมออกแบบไว้แล้วครับเป็นอยู่ในแบบผมแล้วเดี๋ยวนี้ แต่ว่ามันหัก บ่ทันได้สมบูรณ์นะครับฝากติดตามด้วยเด้อ ว่าผมจะเฮ็ดสวนแค่นี้ ได้สมบูรณ์ตามแบบตามจินตนาการผมบ่นะครับ <laughs> มันเป็นสวนน้อยๆนะครับแต่ผมนั่นแนมเบิ่งในภาพฝันของผมนั่นมันเป็นสวนที่สวยงามนะครับ มันจะเฮ็ดให้พื้นที่นี้มีคุณค่าขึ้นอีกบักหลายเลยครับ ฝากติดตามด้วยเด้อครับเด้อ <laughs> นี่แหละครับพื้นที่บ่หลายดอก ฝุ่นผมก็แก่มาไว้แล้ว ฝุ่น ผมก็เอาออกมาจากใน AB Coffee Cafe นั่นแหละครับได้รับอานิสงส์ออกมาจากใน AB นั่นแหละ มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์เด้อครับเด้อผู้ใดว่างๆยังหาหม้องไปเที่ยวบ่ได้ ก็อย่าลืมพาครอบครัวเข้าไปพักผ่อนหย่อนใจไปกินอาหารแซ่บๆนะครับ พาลูกพาหลานไปให้อาหารปลาคาร์ฟนะครับ ไปเอาบรรยากาศดีๆ ไปเอาธรรมชาติบำบัดที่ AB Coffee Cafe ของเฮาก็ได้เด้อครับเด้อ จังใดก็ขอฝากทีมงานแพร AB แล้วก็ AB Coffee Cafe ของเฮาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอีกสักครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมเสร็จภารกิจจากทางสวนผม ผมก็จะเข้าไปทำภารกิจจากทาง AB อีกนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ ผู้ที่เข้ามาติดตาม สวัสดีครับ